วัสดุภายนอกจะเป็นไนลอนก็จริง เป็นดูเหมือนเป็นพลาสติกก็จริง แต่ลองดูนะ วิถีมัน นู่นถึงมานั่งนะครับ เลยไปเลย นู่นนะครับ โดนเหล็กนะฮะ ถือว่าไกลนะครับ ระยะนี้ที่ผมยิงไปเนี่ย20 เมตรได้นะครับ เนี่ยครับ โดนเห็นไหมฮะ โดนเป้งเลย คือถือว่าค่อนข้างตรงนะวิถี ผมว่าท่อส่งแม่งอะดี ดีเลยแหละ น่ะ โดนสีแดง ผมจะเล็งสีน้ำเงินนะ ดูในกล้องนะเล็งสีน้ำเงินนะ น่ะ โดนอ่ะ <laughs> โดนสีน้ำเงินนะวัตถุใหญ่ๆอ่ะ นะครับ ถือว่าลูกบินได้ค่อนข้างดี ฮอปมันดีครับ น่ะ โดนอีกครับ โดนอีกอ่ะ ยิงค่อนข้างดีมากเลยนะครับ น่ะ โดนนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมเงียบนะ น่ะ เห็นไหม โดนสีน้ำเงินนะครับ เนี่ย ผมประทับใจแม่งโคตรมากๆเลยครับ มันยิงโคตรดีอะ น่ะ โดนสีน้ำเงินนะคือมันยิงอยู่ในวิถีค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่อมันเป็นตัวโลหะไง มันก็เลยยิงเหมือนกับ BBgun นะ คือท่อ BBgun ข้างในมันเป็นโลหะเหมือนกัน เป็นทองเหลืองนะครับ มันก็เลยทำให้ลูกเนี่ยมันวิ่งได้ค่อนข้างดี แม่งประทับใจเลยแหละ นี่คือยังไม่มี hop-up นะ ผมดูแล้วมันเหมือนจะทำเอาเกลียวมาขายทำ hop-up ได้นะ เดี๋ยวลองดูปืนของผมเองนะลองดู นี่คือเดิมๆนะครับ ไม่ได้ติดสติกเกอร์ ไอตัวที่แต่งอยู่นี่นะครับ อันนี้คือตัวธรรมดาเดิมๆ ที่ FPS 150อะครับ คือมันไม่ได้แรงนะ แต่มันยิงอะ ค่อนข้างไกลลูกมันดี hop มันดีครับ hop ยางที่รองลูกมันดี นะถึงเนี่ยนะครับปิวไปเลยลูกนี้คือลูกบีบีเหมือนกันนะครับ เห็นป่ะครับ โดนสีน้ำเงิน ดูนะฮะ น่ะ โดนครับผม น่ะ ลูกปิวไป <laughs> ไอ้เหี้ยลูกแม่งโคตรดีอะ เนี่ย โดนอีกครับ ประทับใจครับผม ประทับใจบอกเลยราคานี้ประทับใจมาก โดนครับผม แบบบินค่อนข้างที่จะตรงวิถีพอสมควรนะ ถ้ายิ่งถ้าเป้าใหญ่นะ แม่งยิงโดนง่ายเลยอย่างเดี๋ยวผมยิงกล่องโฟมตรงนั้นนะ กล่องโฟมตรงถังขยะนะครับ ในระยะเกิน10 เมตรนะครับ เล็งไปที่กล่องโฟมถังขยะ น่ะแม่งโดนนะไอ้เหี้ยนี่คือระยะแบบไกลนะเว้ย ปกติผมยังไม่เจอปืนอัดลมที่แม่งยิงได้แม่นขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมยิง เถิบถังขยะอีกนิดนึง เป็นกล่องไฟตรงนั้นนะ ตรงนั้นนะ ที่อยู่บนเสาไฟ ลองเล็งแม่งดู เลยครับ แต่สูงขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ใกล้เคียงมากใกล้เคียงเป้าหมายมากนะครับ เล็งใหม่ น่ะแม่งโดนอ่ะ นั่นน่ะขนาดนั้นน่ะเล็กกว่าคนนะครับเห็นไอ้กล่องที่อยู่บนเสาไฟไหมผมยิงโดนอ่ะระยะตรงเนี้ย แม่งยิงโคตรดีนะครับเดี๋ยวดูยิงกล่องโฟมที เกือบโดนครับผม ตามมานิดนึง โดนถังขยะนะครับ เนี่ยโดนกล่องโฟมอีกเห็นไหมครับแม่งโคตรแม่งยิงเวนแม่งโคตรดียิงตรงสีน้ำเงินใหม่อีกทีนึงนะฮะ เนี่ย โดนสนามเด็กเล่น น่ะโดนสีน้ำเงินอีกอะ หมดแล้วนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าปืนไอ้ก๊อกที่เอามาเนี่ย แม่งยิงโคตรดีอันนี้คือแม่งต้องอวยยิงโคตรดีจริงๆทดสอบให้ดูนะแม่งยิงดีจริงๆนะครับยิงค่อนข้างแม่นในระยะ10 เมตรเนี่ย ผมว่าถ้าวัตถุประมาณสักขนาด ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะมันเข้าเป้าตลอดนะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับฮอปที่แม่งโคตรดีท่อที่แม่งโคตรดียิงแม่งโคตรดีอาจจะไม่ได้แรงแต่แม่งยิงดีอ่ะนึกออกไหมปืนที่ยิงดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องแรงก็ได้นะครับแต่ฮอปมันดีนะมันทำให้ลูกแบบหมุนสกรูไปได้ค่อนข้างดียังไม่ทำการปรับแต่งเดี๋ยวเราลองไป modify ดูบ้างนะครับสำหรับตัวที่ผมเอาไว้เล่นเองนะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ